รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 25 ในเทศกาลธรรมดานะครับ บทพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับก็ตั้งหัวเรื่องว่า ทำไมไม่เอาความฉลาดด้านเงินทอง มาแก้ไขให้เอาตัวรอดไปสวรรค์ได้บ้างเล่าครับ บทอ่านที่1หนังสือประกาศกอามอสนะครับ เราคงจดจำท่านได้บ้างประกาศกอามอสเป็นประกาศก เป็นคนทางภาคใต้นะครับดินแดนยูดาห์แต่ขึ้นไปเทศสอนในอาณาจักรเหนือนะครับ พระเจ้าทรงใช้ท่านให้ขึ้นไปเทศสอนทางอาณาจักรเหนือแคว้นสมาเรีย เพราะฉะนั้น อาณาจักรเหนือเนี่ยจะมีสักการสถานอยู่ที่เบธเอลนะครับเพราะต้องอธิบายหน่อยนึงว่าทางภาคใต้เนี่ยมีพระวิหารกรุงเยรูซาเล็มเป็นพระวิหารที่ถูกต้องเที่ยงแท้แต่พออาณาจักรเหนืออาณาจักรเขาแตกนะครับมีเกิดการปฏิวัติแล้วก็ คนขึ้นไปอยู่ภาคเหนือเขาก็เห็นว่าประชาชนลงมาไหว้พระทางภาคใต้ทำให้เกิดการที่คล้ายๆว่าเดี๋ยวอาณาจักรเขาไม่มั่นคงเขาก็เลยสร้างสักการสถานซ้อนขึ้นมาที่เมืองเบธเอลเนี่ยอีกนิดเดียวจะลงมาภาคใต้แล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าได้มาภาคใต้แล้วแต่ยังไม่ลงมาถึงภาคใต้แล้วก็สร้างตรงนี้ การสร้างอย่างเงี้ยผิด เพราะในธรรมบัญญัติของโมเสสต้องมีพระวิหารที่เดียวไม่สามารถจะมีพระวิหารซ้อนอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นพอประกาศกอามอสขึ้นไปเทศทางภาคเหนือสมณะที่เขาอยู่ในสักการสถานที่เบธเอลก็ บอกอามอสบอกว่าอย่ามาเทศที่นี่ ที่เนี่ยเป็นสักการสถานของกษัตริย์และเป็น สักการสถานของราชสำนัก เขาก็พูดถูกนะครับว่า เป็นสักการสถานของกษัตริย์และเป็นสักการสถานของราชสำนักไม่ใช่ สักการสถานหรือว่าพระวิหารกรุงเยรูซาเล็มเพราะฉะนั้นลงไปแล้วประกาศกอามอสเนี่ยได้ขึ้นมาเนี่ยเพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ท่านจาก กรุงเยรูซาเล็มท่านเป็นคนอาณาจักรใต้ขึ้นมาเทศสอนอาณาจักรเหนือนะครับเพราะฉะนั้นสมณะอามาซียาอยู่ทางอาณาจักรเหนือ ก็เลยไล่อามอสลงไปแต่อามอสไม่ลงครับเพราะว่าพระเป็นเจ้าทรงใช้มาแล้ว แล้ว ทำไมถึงต้องใช้อามอสมาก็เพราะว่าอาณาจักรเหนือเนี่ยมีการผิดความยุติธรรมคนรวยเอาเปรียบคนจนเพราะฉะนั้นคำเทศของประกาศกอามอสจะออกมาในลักษณะที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ เมื่อไรวันต้นเดือนจะผ่านไปอันนี้เป็นคำพูดของพวกดูคนรวยเศรษฐีที่เอาเปรียบคนจนนะครับเมื่อไหร่วันพระจะหมดไปนะ เมื่อไรวันต้นเดือนจะผ่านไปเราจะได้ขายข้าว เมื่อไรวันสัปโตจะพ้นไปเราจะได้นำข้าวสาลีออกขาย เราจะทำถังตวงข้าวให้เล็กลง ทำให้ตุ้มเชเคลใหญ่ขึ้น ใช้ตาชั่งโกงน้ำหนัก เราจะได้ใช้เงินซื้อคนจนและใช้รองเท้าสานคู่หนึ่งซื้อคนขัดสน เราจะขายแม้กากข้าวสาลี การโกงตาชั่งตวงข้าวให้น้อย ตุ้มเชเคลเป็นหน่วยเงิน รายได้จะได้มากขึ้น คนจนมีค่าเป็นเหมือนของซื้อขายราคาถูกๆสามารถติดสินบนหรือเอาเปรียบคนจน ได้แค่ให้รองเท้าสานคู่เดียวก็ซื้อคนจนได้แล้ว ประกาศกอามอส จึงตำหนิพวกคนรวยว่าเนี่ยแกพูดอย่างนี้ใช่ไหมนะชีวิตแกเมื่อไหร่วันพระจะหมดไปนะเราจะได้เอาข้าวออกขายนะครับแล้วก็จะทำให้ธนานที่ตวงข้าวขายเล็กๆแล้วทำให้ตุ้มเชเคลตุ้มเชเคลแปลว่าหน่วยเงินให้ใหญ่ขึ้น ในบรรดาความเลวร้ายที่มนุษย์กระทำต่อกันความอยุติธรรมเป็นความเลวร้ายลำดับต้นๆที่ผู้มีอำนาจมากกว่ามักจะกระทำต่อผู้ด้อยโอกาส ในพระคัมภีร์เมื่อใดที่แผ่นดินของพระเจ้าเกิดความอยุติธรรม ประกาศกของพระเจ้าก็จะปรากฏตัวออกมาในสังคมทันที โดยเฉพาะความอยุติธรรมที่ประชาชนไม่สามารถไปพึ่งใครได้ ทั้งจากสถาบันกษัตริย์ที่เป็นผู้ปกครอง สถาบันศาสนาที่สอนศีลธรรม เราอาจไม่รู้ว่านักบุญอันตนแห่งปาดัวนะครับก็มีชีวิตอยู่ประมาณศตวรรษที่12ห่างจากเราประมาณสัก 800-900 ปีนะครับ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่คริสตชนศรัทธานะครับบางทีเราก็รู้จักว่านักบุญอันตนเนี่ยอ๋อเวลาเราของหายเราก็ไปสวดขอแล้วเดี๋ยวจะได้ เราอาจจะไม่รู้ว่านักบุญอันตนเนี่ยแท้ที่จริงท่านเป็นนักเทศและท่านเดินทางทั่วประเทศอิตาลี ฝรั่งเศสเทศสอน ที่ใดมีความอยุติธรรมโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานที่ถูกนายจ้างเอาเปรียบในยุคสมัยของท่าน ท่านกล่าวตำหนิพฤติกรรมเอาเปรียบแรงงานเอาเปรียบคนยากจน ท่านสิ้นใจที่จังหวัดปาดัวนะครับเราก็เลยเรียกท่านว่านักบุญอันตนแห่งปาดัว สิ้นใจเมื่อมีอายุได้แค่เพียงแค่36ปีเองนะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นนักบุญจากพระสันตะปาปาเพียง1ปีหลังจากสิ้นใจนะครับแล้วก็เป็นที่รักของผู้คนในโลก บทอ่านที่2ในวันนี้นะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงทิโมธีซึ่งเป็นลูกศิษย์ นักบุญเปาโลเดินทางแพร่ธรรมครั้งแรกเนี่ยท่านก็ไปในแคว้นกาลาเทียแล้วแคว้นเนี่ยมี4เมืองสำคัญคือ อันทิโอก อิโคนียุม ลิสตา เดอร์บี แล้วท่านก็กลับบ้าน แล้วออกแพร่ธรรมครั้งที่สองท่านก็มาเยี่ยม4เมืองเนี่ยแล้วเข้าไปเมืองแรกคือเมืองลิสตาปรากฏว่าในตอนที่มาแพร่ธรรมครั้งแรกมีคนเป็นคริสตชนแล้วแต่พอมาครั้งที่สองบ้านของคนที่เป็นคริสตชนเด็กหนุ่มคนหนึ่งในครอบครัวนี้โตขึ้นนะครับโตขึ้นแล้วชื่อทิโมธี นบุญเปาโลรักเขาเป็นผู้ร่วมทางแพร่ธรรม ทิโมธีเนี่ยแม่เป็นยิวนะครับแม่เขาชื่อยูนิส ยายชื่อโลอิสนะครับ แล้วก็นบุญเปาโลเนี่ยเวลาจะรับทิโมธีมาเป็นเพื่อนร่วมทางเนี่ย แม่เขาเป็นยิวแต่พ่อเขาเป็นคนต่างศาสนาเขาเกิดมาเขา ไม่ได้เข้าสุนัตแบบชาวยิวทั่วไปนบุญเปาโลต้องขอให้ทิโมธีเนี่ยเข้าสุนัตนบุญเปาโลไม่เคยสอนว่าชาวยิวไม่ต้องเข้าสุนัต ท่านสอนว่าคนต่างศาสนาที่มาเป็นคริสตังไม่ต้องเข้าสุนัตนะครับแต่ไม่เคยสอนว่าชาวยิวไม่ต้องเข้าสุนัตเพราะฉะนั้นทิโมธีจะไปแพร่ธรรมกับท่าน ท่านก็ขอให้ทิโมธีเข้าสุนัตเพื่อจะได้ไม่เป็นที่กระหานินทาว่านักบุญเปาโลกำลังจะลบล้างธรรมบัญญัติของโมเสสนะทิโมธีก็ต้องเข้าสุนัต ปรากฏว่าในวันนี้ท่านเขียนไปสอนทิโมธีขอให้ทำ4อย่าง อย่างแรกนะครับวอนขอ คือเราต้องขอต่อพระเจ้า การขอคือการแสดงความหวังและไว้ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในสิ่งที่เราทำไม่ไหวเราต้องขอนะครับ 2. อธิษฐาน คือการสวดภาวนา ในคริสตชนยุคนั้นอาจจะยังสวดเหมือนชาวยิวคือใช้บทเพลงสดุดีร้องเพลงนะครับ จากพระคัมภีร์หรือสวดบทข้าแต่พระบิดาบทภาวนาที่พระเยซูเจ้าสอนเขาก็คงจะสวดแล้วแต่เราต้องสวด 3. อ้อนวอนแทน 4. ขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อมนุษย์ทุกคนเธอต้องอ้อนวอนแทนเพื่อมนุษย์ทุกคนเธอต้องขอบคุณพระเจ้าแทนมนุษย์ทุกคนที่เขาไม่รู้จักขอบพระคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้น อ้อนวอนแทนและขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อมนุษย์ทุกคน เพื่อกษัตริย์ และผู้มีอำนาจ คือขอต่อพระเจ้าให้คนอื่น ขอพระเจ้าทรงช่วยบุคคลต่างๆเพราะพวกท่านเป็นคนของพระเจ้า สวดภาวนาเพื่อผู้ปกครองเพราะคริสตชนสามารถอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคม ได้โดยไม่แปลกแยกตนเอง ในบรรดาคริสตชนเวลาอยู่ในสมัยที่พระศาสนจักรยุคเริ่มต้นเนี่ยพระคริสตชนจะแสดงตนว่าเป็นคนที่อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ไม่แปลกแยกเพราะฉะนั้นเวลาเธอมีชีวิตอยู่ที่ไหนเธอต้องสวดภาวนาให้กษัตริย์ผู้ปกครองผู้มีอำนาจนะครับ การสวดภาวนาเพื่อผู้ปกครองเพราะคริสตชนสามารถอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้โดยไม่แปลกแยกตนเองออกไปจากกลุ่ม การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ดีงาม และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระผู้ไถ่ของเรา พระองค์มีพระประสงค์ให้ทุกคนรอดพ้นและรู้ความจริงที่สมบูรณ์ หากประกาศกอามอสได้รับเรียกจากพระเจ้าให้ต้องเทศตักเตือนคนผิด ความยุติธรรม เป็นการพูดความจริง นักบุญเปาโลก็สอนทิโมธีว่า ข้าพเจ้าก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศ การเป็น พยานยืนยันเป็นอัครสาวกเป็นผู้สอนคนต่างชาติเรื่องความเชื่อและความจริง ข้าพเจ้ากำลังพูดความจริงมิได้พูดความเท็จ ข้าพเจ้าปรารถนาให้บุรุษยกมือที่บริสุทธิ์ขึ้นอธิษฐาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด อย่าให้มีความโกรธหรือการโต้เถียงใดๆระหว่างกัน ไม่ใช่เน้นให้แต่สัตบุรุษสวดภาวนาเท่านั้นแต่ในที่นี้นักบุญเปาโลกำลังจะหมายถึงบุรุษที่เข้ามาถวายตัวแด่พระเป็นเจ้ารับตำแหน่งผู้อาวุโสนะครับ ซึ่งต่อมาตำแหน่งผู้อาวุโสนี้จะกลายเป็นพระสงฆ์ในสมัยปัจจุบันของเรา หรือชายหนุ่มที่อยู่ในตำแหน่งผู้ปกครองนะครับซึ่งต่อมาจะกลายเป็นตำแหน่งพระสังฆราชในพระศาสนจักร ดูแลกลุ่มคริสตชนนะเช่นทิโมธีนะครับทิโมธีก็ไปเป็นสังฆราชที่เมืองเอเฟซัสครับ คนเหล่านี้มีมือที่บริสุทธิ์จงใช้ในการอธิษฐานภาวนา หากพูดตามวัฒนธรรมของเราก็คือ ใช้มืออันบริสุทธิ์ประนมเข้าด้วยกันแล้วสวดภาวนา จงสวดภาวนาเพื่อพระมหากษัตริย์และผู้มีอำนาจ ในหนังสือกิจการอัครสาวกที่นักบุญลูกาเขียนเล่าการแพร่ธรรมของเปาโลไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เนื้อหาส่วนหนึ่งจะเน้นความจริงที่ว่าคริสตชนเป็นที่เข้าใจ เป็นที่รักของผู้ปกครองคริสตชนเป็นคนที่อยู่ร่วมกับคนในประชาชาติต่างๆได้อย่างสงบสุขคริสตชนเป็นลูกของพระเป็นเจ้า แต่ก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและผู้ปกครองประเทศนั้นด้วย นักบุญลูกานะครับเขียนหนังสือกิจการอัครสาวกแล้วในหนังสือกิจการอัครสาวกในเมื่อเราอ่านไปแล้วเราจับได้ว่าท่านเขียนพยายามจะบอกว่าเวลานักบุญเปาโลเดินทางไปที่ไหนเนี่ยชาวยิวตามไปเบียดเบียนเนี่ยส่งท่านขึ้นศาลผู้ปกครองเนี่ย จะไม่ลงโทษเปาโล รักเปาโลรักคริสตชนแล้วรู้ว่าคริสตชนเป็นคนดี อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราเป็นคริสตชนเราสามารถอยู่ในสังคมกับคนอื่นไม่แปลกแยกนะครับสวดให้บรรดาผู้ปกครองสวดให้พระมหากษัตริย์ เรามาดูบทพระวรสารกันนะครับ บทพระวรสารนบุญลูกาในโลกแห่งความอยุติธรรมที่ประกาศกอามอสต้องมาเทศและเตือนคนในอาณาจักรเหนือนั้น มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย ผู้เอาเปรียบผู้ยากจนเหล่านี้มีไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดมีเทคนิคในการจะเอาเปรียบคนจน นิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงมีจุดหมายจะชื่นชมความเจ้าเล่ห์ซิกแซกของผู้จัดการคนนั้น ผู้จัดการคนนี้นะครับยักยอกเงิน แล้ว เศรษฐีรู้ว่าผู้จัดการยักยอกเงินก็จะไล่ออกไปละนะครับผู้จัดการพอรู้ว่าเศรษฐีจะไล่ก็ไปเรียกลูกหนี้มาแล้วก็บอก แก้บัญชีเพราะว่าเดี๋ยวพอถูกไล่ออกไปแล้วจะได้มีที่ไป นิทานเปรียบเทียบเรื่องนี้ไม่มีจุดประสงค์จะชื่นชมความเจ้าเล่ห์ของผู้จัดการคนนี้นะครับแม้ว่าจะจบด้วยประโยคที่ว่า นายนึกชมผู้จัดการทุจริตคนนั้น ว่าเขาทำอย่างเฉลียวฉลาด ทั้งนี้เพราะบุตรของโลก มีความเฉลียวฉลาด ในการติดต่อกับคนประเภทเดียวกัน มากกว่าบุตรของความสว่าง พวกเขาเป็นคนประเภทเดียวกันคือเอาความฉลาดมารับใช้การเอาเปรียบของตน แต่ตอนนี้ถูกจับได้พอถูกจับได้ก็ใช้ความฉลาดเอาตัวรอดใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอด มีไหวพริบ พระเยซูเจ้าก็เลยสรุปนิทานเปรียบเทียบว่า เธอก็ต้องเอาไหวพริบที่เธอฉลาดในทางโลกเนี่ย มาใช้ในวันที่เธอจะออกโลกนี้บ้างกันแล้วกัน นั่นคือทำไมไม่เอาความฉลาดด้านเงินทองมาใช้แก้ไขเพื่อจะได้เอาตัวรอดไปสวรรค์บ้างเล่า และพระองค์จึงตรัสว่าจงใช้เงินทองของโลกอธรรมนี้เพื่อสร้างมิตรให้ตนเอง เพื่อว่าเมื่อเงินทองนั้นหมดสิ้นแล้วท่านจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่ที่พำนักนิรันดร ทุกวันนี้เราชื่นชมบรรดามหาเศรษฐีของโลกที่อุทิศเงินทำบุญจำนวนมากให้กับสถานศึกษา โรงพยาบาล สถาบันค้นคว้าวิจัยต่อสู้โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ สร้างบ้านพักพิงแก่ผู้ยากจนเร่ร่อน เล่ห์เหลี่ยมการเอาเปรียบความยุติธรรม ต่อคนจนก็คือการไม่ซื่อสัตย์ต่อความจริง เป็นจุดเริ่มต้นของการไม่ได้เข้าพระอาณาจักรสวรรค์ ผู้ที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยก็จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่โตด้วย ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยก็จะไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่โตด้วย พระเยซูเจ้าทรงถือว่าทรัพย์สินในโลกเป็นของที่พระเจ้าประทานให้แก่ลูกๆทุกคน ต่างคนต้องช่วยดูแล ให้แก่กันและกัน อย่างซื่อสัตย์ ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเงินทองของโลกอธรรมแล้วผู้ใดจะวางใจมอบสมบัติแท้จริงให้ท่านดูแลเล่า ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในการดูแลทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ผู้ใดจะให้ทรัพย์สมบัติของท่านแก่ท่าน ทรัพย์สมบัติของท่านแก่ท่านหมายถึง สิ่งที่ท่านจะได้ในเมืองสวรรค์เนี่ยใครจะให้ เรามีหน้าที่นำเอาทรัพย์สินฝ่ายโลกนี้มาใช้เพื่อส่งเสริมช่วยเหลือให้เราไปสวรรค์ให้ได้ เราเป็นนายของเงินตราไม่ได้เป็นทาสของเงินตรา เราไม่รับใช้มัน ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เขาจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและรักนายอีกคนหนึ่ง เขาจะจงรักภักดีนายคนหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทอง พร้อมกันไม่ได้ สวัสดีครับ
เย็นวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมเวลา 16 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในพิธีสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ณพระมหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ทรงกระตุ้นบรรดาพระคาร์ดินัลใหม่ทั้ง 20 องค์ ให้น้อมรับความกระตือรือร้นแบบเดียวกันกับของอัครสาวก และให้เป็นประจักษ์พยานถึงความรักอันไร้ขอบเขตของพระเจ้านอกจากนี้ยังทรงขอให้ทุกคนสวดภาวนาเพื่อพระคาร์ดินัลริชาร์ดบิชอปแห่งวาประเทศกานาซึ่งล้มป่วยลงเมื่อวันศุกร์หลังเดินทางมาถึงกรุงโรมจนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Gratia vobis et pax a Deo Padre nostro et Domino Iesu Christo.
สำหรับการประชุมคณะพระคาร์ดินัลสมัยสามัญโอกาสสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 8 ในพระสมณสมัยของสมเด็จพระ
Beatissimo Padre,
สันตะปา ปาฟรังซิ
a nome di tutti i cardinali eletti,
ส โดยวันนี้มีพระคาร์ดินัลใหม่ 20 องค์ที่ได้รับสถาปนา
desidero esprimere,
ในจำนวนนี้
ma perché ci ha chiamati
มี 16 องค์ที่อายุต่ำกว่า 80 ปี
ad essere al servizio
และมีสิทธิ์เลือกตั้งพระสันตะปาปาใน การประชุมคอนเคลฟที่จะมีขึ้นในอนาคต
della sua missione di Vescovo di Roma, noi tutti,
ส่วนพระคาร์ดินัลใหม่อีก 4 องค์จะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนื่องจากพวกท่านมีอายุเกิน
venendo da diverse parti del mondo,
80 ปี
con le nostre storie personali
โดยหลังพิธีสถาปนาสมเด็จพระสันตะปาปาจะทรงนำ
e con situazioni di vita
พระคาร์ดินัลใหม่ไป เยี่ยมพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่
tra loro differenti,
16 ณอารามมารดาพระศาสนจักรในสวนวาติกัน
svolgiamo il nostro ministero nella vigna del Signore.
และจะสวดภาวนาร่วมกัน
Questo detto di Gesù, proprio nel mezzo del Vangelo di Luca,
ในบทเทศวัน
ci colpisce come una freccia.
นี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอ้างอิงข้อความจากพระ
Sono venuto a gettare fuoco sulla terra,
วรสารของนักบุญลูกาบทที่
e quanto vorrei che fossi già Gesù.
12 ข้อ 49 ถึง
Fa un annuncio nel tipico stile profetico,
50 ที่พระ เยซูเจ้าตรัส ว่า เรามาเพื่อจุดไฟ ในโลก
usando due immagini,
เราปรารถนาอย่าง
il fuoco e il battesimo.
ยิ่งที่จะให้โลกนี้ลุกเป็นไฟ
Il Fuoco deve portarlo nel mondo.
โดยพระองค์ทรงเน้นบทเทศไปที่ภาพ
Il battesimo dovrà riceverlo lui stesso.
ลักษณ์ของไฟ ซึ่งเป็นเปลวไฟอันทรงพลังแห่งพระจิตของพระเจ้า
Prendo solo l'immagine del fuoco,
ที่สะท้อนถึงความรักอันลุกร้อนเพื่อที่จะชำระ
che qui è la fiamma potente dello Spirito di Dio,
ล้างสร้างขึ้นใหม่ และจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง
e Dio stesso come fuoco divorante.
ทรงเพ่งไปที่ตัวอย่างของไฟนี้ทั้งสองแบบ ได้แก่ไฟที่เผา
Amore appassionato che tutto purifica, rigenera
ผลาญอันเกิดจากความรักของพระเจ้า
e trasfigura.
และไฟแบบอ่อนๆอันเกิดจากถ่าน
Questo fuoco,
ที่พระเยซู เจ้าทรงก่อขึ้นณริมชายฝั่งทะเลสาบทิ
come del resto anche il battesimo,
เบเรียส
si rivela pienamente nel mistero pasquale di colonna ardente
ตอนที่ทรงย่างปลาให้ กับบรรดาศิษย์ ดังที่เล่าไว้ในพระ
apre la via della vita attraverso il mare tenebroso del peccato e della morte.
วรสารของนักบุญ ยอห์น สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มโดยทรงตั้งข้อสังเกตว่า สำหรับบรรดาผู้ได้รับพันธกิจโดยเฉพาะในการรับใช้นี้ มันเหมือนกับว่าพระเยซูเจ้าทรงกำลังยื่นคบเพลิงที่ลุกโชนให้แก่เรา และบอกกับเราว่า จงรับสิ่งนี้ไป พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใด เราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้น เพราะอย่างนี้พระเจ้าจึงทรงประทานความกล้าหาญและความกระตือรือร้นของพระองค์เพื่อความรอดของมนุษย์ทุกผู้คนโดย
Accipe anulum de manu Petri, et novelis dilectione Principes Apostolorum dilectione tuam erga Ecclesiam roborare.
ไม่มีข้อยกเว้น พระองค์ทรงต้องการที่ จะแบ่งปันความเอื้อ
Ad honorem Dei omnipotentis, ex sanctorum Apostolorum Petri et Pauli,
อาทรของพระองค์ ความรักอันไร้ขอบเขตและปราศจากซึ่งข้อแม้ใดๆของพระองค์
tibi committimus diaconiam Sanctae Sabae, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
ให้แก่เรา เพราะ พระหฤทัย ของพระองค์ลุกเป็นไฟด้วยพระเมตตาของพระบิดาเจ้า
E grazie.
ภายในเปลวไฟนี้มีธรรมล้ำลึกแห่งความยึดมั่นในพระภารกิจของพระองค์ที่จะเข้าไปให้ถึงประชากรของพระองค์ด้วยความจริงใจ เปิดกว้างต่อทุกผู้คนไปจนสุดขอบโลก ไปให้ถึงชายขอบในที่ที่ยังไม่มีใครนึกถึง และนี่ก็คือไฟที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อนำมันมาสู่โลก เป็นไฟที่พระจิตทรงจุดขึ้นในจิตใจและในมือในเท้าของทุกผู้คนที่ติดตามพระองค์
Accipe anulum de manu Petri, et novelis dilectione Principes Apostolorum dilectione tua in erga Ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis, ex sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam Iesu boni pastoris ad locum vulgo Montagnola, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
ต่อมาพระองค์ตรัสอธิบายว่า ไฟที่เกิดจากถ่านสะท้อนถึงความสุภาพ ความจริงใจ ความใกล้ชิด และความอ่อนโยนของพระเยซูเจ้า รวมถึงการได้ลิ้มรสการประทับอยู่ของพระเยซูผู้ทรงพระชนม์ท่ามกลางเราด้วย ก็เหมือนกับไฟที่เกิดจากถ่าน การประทับอยู่ของพระองค์จึงกลับกลายเป็นความอบอุ่นและช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตประจำวันของเรา แล้วทรงยกตัวอย่างของนักบุญชาลเดอฟูโกล ผู้ดำเนินชีวิตในทะเลทรายอันเวิ้งว้างนับแรมปี
Accipe Petri,
ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่แบบคริสต
et novelis electione principes apostolorum dilectione tua
ชน ท่าน วางเดิมพันทุกสิ่งไว้กับการประทับอยู่ของพระเยซูผู้ทรงพระชน
erat Ecclesiam roborare. Adonai Dei omnipotentis, extatorum apostolorum Petri et Pauli,
ทั้งในพระวาจาในศีลมหาสนิทและในตัวของท่านเองที่มีความเป็น
tibi committimus diaconiam Sanctae Mariae de Mercede et Sancti Adriani ad locum vulgo
พี่เป็นน้องมีมิตรไมตรีและมีเมตตาต่อ
Villa Albani, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
ผู้อื่น จากนั้นพระองค์ทรงกล่าวถึงแบบอย่างอื่นๆของนักบวชชายหญิงและบาทหลวงที่พวกท่านบากบั่นในพันธกิจด้วยความเสียสละและถ่อมตน เช่นเดียวกันกับคู่สามีภรรยาที่ยังคงรักษาเปลวไฟแห่งความรักของพระเจ้าผ่านการรับใช้อันอ่อนน้อมและการเลี้ยงดูลูกๆนอกจาก
Cardinal Ricardus Curia Baur,
นี้ยังทรงกล่าว
committimus titulum Sanctae Mariae Immaculatae Lourdensium ad viam vocem.
ถึงไฟที่ผู้สูงอายุ เป็นประจักษ์พยานด้วยผ่านทั้งความทรงจำและประสบการณ์ของพวก
Cardinali Ricardus Funia Beaubourg Chiabest,
ท่าน ที่ได้แบ่งปันให้กับครอบครัวและหมู่คณะ
eique pleniviatum specialem imponemus virretam rubrum annulum atque bullam
เป็นหนึ่งเดียวกันกับผู้คน ต่างรุ่นและ ขับเคลื่อนพวกเขาให้ก้าว เดินต่อไป
ad eum pertinentium mittemus.
ดังนั้นพี่น้องพระคาร์ดินัลที่รักด้วยแสงสว่างและด้วยพลังแห่งไฟนี้ขอให้พวกท่านจงดำเนินชีวิตเป็นประชากรผู้ศักดิ์สิทธิ์และสัตย์ซื่อของ พระเจ้าพระผู้ทรงเลือกเรามาและพระผู้ทรงส่งเรา
Dicamus nunc omnes orationem quam Christus tamquam exemplar omnes orationis nobis dedit.
ออกไปใน ฐานะผู้รับใช้ ต่อมาพระองค์ทรงกระตุ้นเตือนพระคาร์ดินัลใหม่ทั้ง 20 ว่า ขอพวกท่านได้พิจารณาประสบการณ์ชีวิตของตนที่ได้รับจากไฟทั้งสองแบบของพระเยซูเจ้าและพิจารณาดูอัครสาวกผู้กระตือรือร้นที่ได้รับการกระตุ้นด้วยไฟของพระจิตให้มีความห่วงใยกล้าหาญทั้งเรื่องใหญ่ๆและกับเรื่องที่เล็กน้อย แล้วทรงระลึกถึงสองประจักษ์พยานโดยเฉพาะคือพระคาร์ดินัลอากอสติโนคาซาโรลีชาวอิตาเลียนซึ่งเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของการเปิดกว้างให้มีการส่งเสริมการเสวนาแบบมองการไกลเพื่อตอบรับความหวังใหม่ที่เกิดขึ้นในยุโรปหลังสงครามเย็นโดยในขณะที่ท่านจดจ่ออยู่กับประเด็นใหญ่นี้ท่านเองก็ยังทำงานอภิบาลของท่านตามปกติผ่านพันธกิจในเรือนจำด้วยการออกไปเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังอย่างถ่อมตนและเรียบง่าย นอกจากนี้ยังมีพระคาร์ดินัลวันทวนชาวเวียดนามผู้ล่วงลับซึ่งในช่วงศตวรรษที่
Tuis beneficiis miseratus impende.
20 ท่านได้ รับการชี้นำด้วยไฟแห่งความรักที่ท่านมีต่อ
Uti famuli tue ecclesiae tue iuritas audientes et fide integritate fundati
พระคริสต์ให้ดูแลใส่ใจจิตวิญญาณ
et mentis luceam purificati conspicui.
ของผู้คุมในเรือนจำที่เฝ้าระวังท่านอยู่หน้าประตู
Per Christum Dominum nostrum.
ห้องขัง ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยทรงกระตุ้นทุกคนให้พิจารณาถึงพระเยซูพระผู้ทรงแสดงให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ในความต่ำต้อยแบบนี้เห็นถึงพลังของการถ่อมตนแบบนี้และเห็นถึง
Dominus vobiscum.
วิสัยทัศน์อันเปิดกว้างแบบนี้ที่คอยใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ
Sit nomen Domini benedictum.
อยู่เสมอ
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่า ความลับแห่งไฟของพระเจ้าก็คือมัน ทำให้นภาสว่างไสว
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater,
ขณะเดียวกันมันก็จะทำให้อาหารของบรรดาครอบครัวผู้ยากไร้
et Filius, et Spiritus Sanctus.
ผู้อพยพและของผู้คนเร่ร่อนค่อยๆสุก และวันนี้ก็เช่นกันที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการนำไฟนี้มาสู่โลก พระองค์ทรงต้องการที่จะก่อมันขึ้นมาใหม่บนริมชายฝั่งชีวิตประจำวันของเรา พระเยซูเจ้าทรงเรียกชื่อเราแต่ละคน ทรงสบตาเราแล้วถามว่า เราจะไว้ใจท่านได้หรือเปล่า